คมนาคมเผยเหตุ รถเฮียบหรือรถบรรทุกติดเครนจอดบนทางยกระดับ เอ็ม แปดสิบสอง ไหลตกใส่รถขนส่งถนนพระรามสองมีผู้บาดเจ็บหนึ่งรายระบุเคลียร์พื้นที่ เปิดสัญจรแล้วแจ้งไม่มีผู้เสียชีวิตส่งโรงพยาบาลพร้อมเยียวยาเต็มที่ยืนยันสลิงไม่ได้ขาดด้านตำรวจเร่งสอบเหตุดำเนินคดีตาม กฎหมายเมื่อวันที่ สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายกฤชน อัยปัญญา ผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมในฐานะโฆษกกระทรวงคมนาคมเปิดเผยว่าจากกรณีเกิดอุบัติเหตุรถบรรทุกที่มีเครนติดตั้งอยู่บนตัวรถที่จอดอยู่บนทางยกระดับของโครงการก่อสร้างทางหลวงพิเศษหมายเลข แปดสิบสอง ช่วงบางขุนเทียนบ้านแพ้วไหลลงมาด้านล่างใส่รถขนส่งที่กำลังวิ่งอยู่บนทางหลวงหมายเลข สามสิบห้า ถนนพระรามสอง ขาเข้ากรุงเทพส่งผลให้คนขับรถขนส่งได้รับบาดเจ็บหนึ่งคนนั้น ทั้งนี้กรมทางหลวง โดยสำนักก่อสร้างสะพานได้ดำเนินการลงพื้นที่ตรวจสอบพบว่าจุดเกิดเหตุอยู่ บริเวณโครงการก่อสร้างทางหลวงพิเศษหมายเลข แปดสิบสอง ซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นเนื่องด้วยบริเวณดังกล่าวเป็นทางขึ้นลงของแรม และมีลักษณะลาดชันทำให้รถเฮียบบรรทุกแผ่นฟินที่กำลังทำการเก็บขาค้ำยันรถเพื่อเคลื่อนย้ายรถออกเกิดการเคลื่อนตัวจึงไหลมาโดนรถขนส่งที่กำลังวิ่งอยู่บนทางคู่ขนานของถนนพระรามสองส่งผลให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บหนึ่งรายคือนายณัฐพลคุณอำสาคนขับรถขนส่ง โดยเจ้าหน้าที่ได้นำตัวส่งโรงพยาบาลเอกชน เพื่อรับการรักษาเรียบร้อยแล้วรวมถึงทางหลวงจะเยียวยาผู้ได้รับบาดเจ็บอย่างเต็มที่ด้วย นายกฤชนกล่าวต่อว่าสำหรับในขณะนี้หมวดมหาชัยได้เข้าดำเนินการตรวจสอบพื้นที่จุดเกิดเหตุ ซึ่งอยู่ในทางขนานทางหลวง สามสิบห้า ขาเข้าโดยเจ้าหน้าที่ได้เคลียร์พื้นที่ และเปิดการจราจรเป็นที่เรียบร้อยแล้วส่วนกระแสข่าวที่ระบุว่าอุบัติเหตุครั้งนี้มีสาเหตุมาจากสลิงขาดนั้นขอยืนยันไม่ได้เกิดจากสลิงขาดแต่อย่างใดแต่เกิดจากความประมาทของคนขับรถเฮียบซึ่งขณะนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจได้เรียกคนขับรถ และผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ไปสอบปากคำที่สถานีตำรวจภูธรเมืองสมุทรสาครเพื่อหาสาเหตุที่ชัดเจน และจะดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป